สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาล1โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวง สวัสดีเด็กๆค่ะ กลับมาเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์เช้าวันใหม่กันอีกแล้วนะคะ เจอกับคุณครูปามและคุณครูแอนนากันอีกแล้วนะคะเด็กๆจ๋า
เด็กๆจ๋าพร้อมเรียนกันหรือยังคะเรามาเจอกันเช้าวันใหม่อีกแล้วนะคะ ตื่นกันหรือยังเอ่ยเมื่อเด็กๆตื่นแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือตัวเด็กขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ
หน่วยที่เด็กๆเรียนวันนี้ก็คือหน่วยสุขนิสัยที่ดี เรื่องที่เด็กๆเรียนวันนี้ก็คือเรื่องเมื่อใช้ห้องน้ำแล้วควรปฏิบัติอย่างไร สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนวันนี้ก็มีดินสอ มียางลบ พร้อมแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาดูสาระเรียนรู้สำหรับวันนี้กันเลยค่ะ สาระเรียนรู้วันนี้เด็กๆเรียนเรื่องเมื่อใช้ห้องน้ำแล้วควรปฏิบัติอย่างไร 1. ราดน้ำ หรือกดชักโครกทุกครั้ง
ชักโครก
หลังจากรับขับถ่าย
ขับถ่าย
หรือว่าเด็กๆเข้าไปอุจจาระนะคะ 2. ล้างมือให้สะอาดหลังใช้ห้องน้ำ เด็กๆมาดูหน้าแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้เด็กๆดูภาพที่หนึ่งเลยค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะลูก
ทำไมลูก
กดอะไรคะ
กดชักโครก
กดชักโครก ภาพที่สอง
กำลังล้าง
กำลังล้างมือ
มือ
แบบฝึกหัดวันนี้ให้เด็กๆเขียนตามรอยประและก็ลากเส้นภาพให้สัมพันธ์กับภาพ ขอโทษค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามเส้นประและก็ลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กับคำที่
รับ เส้นปะ
อยู่ขวามือ มาดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งเด็กกำลังกดชัก
ชัก โครก
โครก
คำที่หนึ่งนะคะ ทางขวามือนะคะ ก็คือคำว่าล้างมือนะคะ แล้วก็คำที่สองก็คือคำว่ากดชักโครกนะคะ
กดชักโคร ก
ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะคำว่าล้างมือแล้วก็กดชักโครกก่อนนะคะ
มีให้เขียนตามรอยเส้นประก็คือบรรทัดที่หนึ่งก็คำว่าล้าง
ล้าง
เส้นประก็มีคำว่าล้างก็คือล้างมือข้างล่างให้เด็กๆเขียนตามเส้นประคำว่ากด กดหรือกดชักโครก เขียนตามเส้นประเสร็จแล้วก็โยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ภาพที่หนึ่งกดชักโครก
ภาพ ลากไปหาคำว่ากดชักโครกนะคะ
ภาพที่สองล้างมือก็ลากไปหาคำว่าล้างมือ
เด็กๆใช้ดินสอนะคะลากเส้นนะคะแล้วก็เขียนตามรอยเส้นประโดยใช้ดินสอนะคะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ
อย่าลืมเขียนตามเส้นประกันด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วคุณครูปาล์มและคุณครูแอนนาขอทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ มาดูอันที่หนึ่งกันเลยค่ะคำว่าล้างมือ ล้างมือ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะล้างมือ
ภาพไหนคะภาพที่สอง
ภาพที่สอง ลากไปเลยค่ะคำว่าล้างมือภาพที่สอง ต่อไปคำว่ากดชักโครก ไปภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนตามเส้นประคำว่าล้างแล้วก็คำว่ากดนะคะอันที่หนึ่งก็คือล้างมืออันที่สองก็คือกดชักโครก อันนี้ก็คือเมื่อเด็กๆใช้ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะ เมื่อเด็กๆอุจจาระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือกดน้ำหรือว่าราดน้ำนะคะเมื่อออกจากห้องน้ำเสร็จแล้วเด็กๆก็ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ง่ายไหมคะ
ง่ายไหมคะเด็กๆ
เด็กๆเข้าใจไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจนะคะคุณครูปาล์มและคุณครูแอนนาฝากผู้ปกครองเสริมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้จบการเรียนการสอนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ